สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดียามเช้า สวัสดีมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียนทุกๆท่าน และในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดต ต้นทุเรียนที่ปลูกแบบขุดหลุมนะครับทุกคนก็คือ ได้ทำการทำคลิปไปเมื่อวันก่อน และคลิปนี้เรามาดูก็คือต้นทุเรียนที่ทำการปลูกแบบขุดหลุม ต้นนี้ต้นแตกยอด นะครับ สมบูรณ์ใบเขียวมาก เรามาดู หลังจากที่ ฝนตกนะครับ ก็คือช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าฝน ต้นทุเรียนต้นนี้ แม้จะทำการปลูกแบบขุดหลุมก็ตาม แต่ว่าต้นก็ยังสวย ต้นสมบูรณ์เรามาดูกันใกล้ๆนะครับทุกคน ก็คือใบเขียว แตกยอดอ่อน จะทำการปลูกแบบขุดหลุมนะครับ ก็คือ หลุมที่ปลูกก็คือ ไม่ลึกมาก แต่ว่ารากเดินดีนะครับ สังเกตได้เลยเนาะจากต้น ก็คือจะเป็นการปลูกแบบธรรมชาติ อาจจะสังเกตนะครับ มีแมลงเนาะ เกาะอยู่ที่ใบทุเรียน ก็คือจะเป็นการปลูกแบบธรรมชาติ ต้นนี้จะเป็นต้นพันธุ์มูซังคิง ต้นสวยแตกยอด ปลูกแบบขุดหลุม ก็คือต้นนี้จะเป็นต้นที่ทดลองการปลูกแบบขุดหลุม อยากจะดูว่าปลูกแบบนี้ต้นก็โตเร็วเหมือนกันหรือเปล่า จากที่ได้ปลูกนะครับ ต้นนี้โตเร็ว ซึ่งเป็นการปลูกแบบธรรมชาติ ก็คือ ขุดหลุมนะครับทุกคน ขุดหลุมไม่ลึก เท่าไหร่เนาะ แต่ว่าต้นทุเรียนแตกยอด แตกยอดดีใบเขียวจะเป็นต้นพันธุ์มูซังคิง มูซังคิงเสียบยอด เรามาดูนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาอัปเดตต้นนี้เลย หลังจากที่ได้ทำคลิปเมื่อวันก่อน ที่ได้ทำคลิปไปเนาะ การปลูกแบบขุดหลุม ก็คือช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับทุกคน ฝนตก จะทำให้ต้นทุเรียนโตเร็ว ต้นนี้โตเร็วนะครับ และในการปลูกแบบขุดหลุมก็คือ พื้นที่นี้จะเป็นดินที่ร่วนซุยนะครับทุกคน แม้จะขุดหลุมแต่ว่าเวลาฝนตกน้ำไม่ขัง น้ำฝนจะซึมซับลงดินเลย น้ำไม่ขังนะครับ นี่ก็อาจเป็นหนึ่งสาเหตุเนาะที่ทำให้ต้นทุเรียนต้นนี้โตเร็ว แม้ว่าจะทำการขุดหลุมปลูกก็ตาม แตกยอดสังเกตเห็นใบเนาะแมลงกัดกิน จะเป็นการปลูกแบบธรรมชาติพันธุ์มูซังคิง แต่ว่าใบก็เขียว แสดงว่าต้นสมบูรณ์ รากเดินดี ขุดไม่ลึกนะครับ สำหรับใครที่อยากจะลองปลูกแบบขุดหลุมก็สามารถ ลองได้นะครับ โดยที่ ไม่ต้องขุดหลุมลึกเท่าไหร่เนาะ ซึ่งเวลาที่เรานำเอาฝุ่นมาใส่มันก็จะทำให้ฝุ่นของเราเนาะ คงที่นะครับภายในหลุมแล้วก็ ต้นทุเรียนก็สามารถดูดซับฝุ่นที่เราใส่ ก็จะทำให้ต้นทุเรียนโตเร็ว แบบนี้เลย ก็ประมาณนี้นะครับในคลิปนี้ ที่พาทุกคนมาดูแล้ววันหน้าจะพาทุกคนมาดูต้นทุเรียนที่ไม่ได้ทำการขุดหลุม ปลูกแบบยกโคกนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหน แบบไหนโตเร็วกว่า คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ทุกคนสวัสดีครับ